ครับ นะ นี่ พี่น้องว่าถ้าให้แต่ละคนพกอาวุธปืนนะเนี่ยในเรานี่แหละนะพวทนะ พกมีดนะซาปตะ พกปืนนะพกปังตอพก อะไรอะไรแต่ละคนเนี่ยโห พกปืนพกระเบิดนี่เป็นไงเราจะนอนหลับดีไหม อ่ะ นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่เลยมันมันยังไงไม่รู้เนาะ เออจะอยู่เป็นสุขไหม เออไม่เอาทำไมไม่เป็นสุขแต่มีอาวุธป้องกันตัวเองทั้งนั้นเลย ฮะ เออมันจะระแวงเนาะเออไม่รู้ใครจะโมโหตอนไหนเนาะ ไอ้จะโมโหตอนไหนใครจะโลภโกรธหลงตอนไหนแล้วโมโหมาเป็นไงโอ้โห ชักอาวุธยิงกันเลย อย่าว่าแต่มีอาวุธอย่างอื่นเลยเนาะมีแค่ปากเป็นอาวุธนี่ก็เนาะเวลาโมโหมาคุมง่ายไหมปากอะคุมง่ายไหมโอ้ยคุมไม่ง่ายเลยเนาะ โอ้โหมาในปากคุมไม่ง่ายเลยพอคุมใจไม่ได้ปุ๊บปากก็แวบแวบเลยเนาะ เอ้ย แล้วเป็นปากดีหรือปากร้ายอ่ะ ปากร้ายเนาะ โอ้โหมานี่ปากร้ายเลยนะชุบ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 นะโอ้โหชักปากเสียบกันเลยเนาะ <laughs> มุขสตรีเอาปากเป็นอาวุธนี่ฟับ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 เนี่ยนะใช่ไหม แล้วมันออกมาทางร้ายใช่ไหมแล้วเร็วไหมเร็วไหมเร็วมากเลยฟับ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 นะ ปากมันร้ายมากเลยนะ เร็วมากเลยแล้วตกลงมันแรงขึ้นแรงขึ้นหรือเบาลงเบาลง แรงขึ้นเนาะเวลาโมโหเนาะปากร้ายนี่มันแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ น่ากลัว นี่แค่มี ปากเป็นอาวุธเท่านี้นะ โอ้ยังร้ายกาจเลยเนาะ ภาษาอะไรมีอาวุธอยู่ในมือด้วยใช่ไหม โอ้ยมันจะทำลายกันขนาดไหน นะ เวลาโกรธเวลาโลภเวลาหลงนี่มันทำชั่วได้หมดเลย พระพุทธเจ้าจึง โอ้โหท่านฉลาดที่สุดเลยนะมีพระปัญญาที่คุณที่สุดเลย นะจุลศีลข้อที่หนึ่งนี่ โอ้ท่านเอาปลอดภัยไว้ก่อนเลยไม่ประมาทเลยนะ ละการฆ่าสัตว์เว้นขาดเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์วางทันทะวางสาตราคนให้วางสาตราอาวุธเลยวางก่อนเลย อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยเอาไปทิ้งไกลๆเลยไปไปไหนไป น่า วางสาตรามีความละอายมีความเอ็นดู มีความกรุณาหวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ จะให้เกิดประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงในอันดับแรกเลยอย่าฆ่ากันอย่า ทำโทษทำทันให้แก่กันและกันแล้วก็วางอาวุธ วางอาวุธเลยแล้วทุกชีวิตจะปลอดภัย วางอาวุธเลยแล้วทุกชีวิตจะปลอดภัย จะสร้างสันติในโลกเนี่ยสร้างสันติสุขในโลกเนี่ยควรจะผลิตอาวุธหรือควรจะวางอาวุธ วางอาวุธมันไม่ใช่จะต้องผลิตอาวุธ เออแต่ก็มีบางประเทศจะสร้างสันติภาพด้วยการผลิตอาวุธขาย จะได้เอาไว้ป้องกันตัวเองโอ้ยตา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 ย มันก็เอาเอาไปทำร้ายผู้อื่นกับทำร้ายตัวเองเท่านั้นแหละ น่ะมันมีทำร้ายตัวเองทำร้ายผู้อื่นเนี่ยน่ากลัว สันติภาพไม่มี นะไม่สามารถเกิดได้ด้วยการสร้างอาวุธ แต่สันติภาพเกิดได้ด้วยการ วางอาวุธ วางสาตราวางอาวุธเลยแล้วสันติภาพจะเกิดขึ้น นี่คือสิ่งยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าจึงตรัสในมิจฉาวนิชาห้าว่า อาชีพที่ไม่ควรทำ ในนั้นก็คือ ค้าขายสัตราอาวุธค้าขายสัตว์เป็นค้าขายสัตว์ตายค้าขายอาวุธค้าขายยาพิษ ค้าขายสิ่งมอมเมา มอมเมาความโลภโกรธหลง ไม่ควรทำที่สุดในโลกเลย เนี่ยมันน่ากลัวที่สุดในโลก โอ้ย อาวุธนี่ก็ยิ่งอีกนานนะกว่าเขาจะมีภูมิเข้าใจสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน คนในโลกเนี่ยกว่าจะมีภูมิเข้าใจสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนี่อีกนาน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  จะมีน้อยคนเท่ากับฝุ่นปลายเล็บท่านว่างั้นนะที่จะเข้าใจคำสอนของท่านน้อย เดียว ระหว่างอาวุธและทุกชีวิตปลอดภัยหมดตัวเองก็ปลอดภัยคนอื่นก็ปลอดภัย จาก จากน้ำมือของเราใช่ไหม จากชีวิตของเรา เมื่อเราทำให้ทุกชีวิตปลอดภัยเป็นกุศลต่อเราไหมเป็นเป็นกุศลต่อผู้อื่นไหมเป็นนะเห็นไหมเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อตนเองแล้วก็เป็นกุศลต่อตนเองใช่ไหมเออเรามีวิบากดีตลอดเวลาเลย ระวังสาตราอาวุธเกิดวิบากดีต่อตนเองผู้อื่นตลอดเวลาเลย เห็นไหมพระพุทธเจ้านี่มีความรู้ที่ลึกซึ้ง ที่จะพาตัวเองและผู้อื่นนั้น น่าอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข นะเนี่ยดีที่สุดในโลกแล้ว ไม่เชื่อนี่ลองสิที่ไหนวางอาวุธนี่มันจะสงบสุขเลยนะ อย่างน้าวในพวทเราในอโศกเราพวทเรามีคนพกอาวุธไหม ไม่มีแล้วไปอยู่สงบสุขไหมสงบสุขเห็นไหม เราก็อยู่กันสงบสุขถ้าไม่มีอาวุธ แต่ถ้ามีอาวุธแล้วก็โอ้ตาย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 ชีวิตหาความสงบสุขยากมากเลยยากน่ากลัว ต่อให้คนมีศีลเลยเอามีศีลดีๆเลยแล้วพกอาวุธนี่มันจะเป็นยังไงมันจะ อ่ะมีศีลดีๆเลยนะคนใจดีเลยแต่พกอาวุธนี่มันน่าสยองไหม มันน่าสยองเลยเนาะโอ้โหแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ศีลจะ แตกเนาะตบะจะแตกวันไหนก็ยังไม่รู้เลยนะมีศีลดีอยู่ปกตินะแต่วันไม่ได้ดั่งใจวันโมโหนี่อันมันไม่แน่ใจเนาะ <laughs> นะ หรือมีศีลดีก็ตามมาแต่ปืนลั่นนะใช่ไหมเออปืนลั่นระเบิดลั่นล่ะใช่ไหม โอ้ศีลดีเลยนะไม่ได้มีโรคโกรธลงเลยแต่บางทีมันโอ้ยมันวิบากอะไรเข้าไม่รู้มันไปลั่นนะมันมือมันไปโดนหรือมันไปยังไงอ่ะมันปืนลั่นระเบิดลั่นเนี่ยก็โอ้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  ตายตายระบือรือลั่นนะ อันตรายนะ สรุปแล้วนี่มันเป็นบาป นะไม่ดีสรุปแล้วเป็นบาปไม่ดี นะ น่ากลัวมีอาวุธน่ากลัว หรือบางทีเรามีเรามีศีลดีด้วยนะเรามีด้วยนะแต่ลูกหลานเหลนโหลนเป็นไงเขาไปเล่นนะเขาไม่มีศีลเขาไม่ได้ระวังนะเนาะ ซ่อนไว้ยังไงไม่รู้วางไว้ยังไงไม่รู้แหละ ลูกหลานเหลนโหลนไปวิบากเข้าไปไง ไปจับมายิงปากตัวเองตายก็มียิงตัวเองยิงผู้อื่นก็มีใช่ไหม โอ้ยมันอันตรายได้ทั้งนั้นแหละ มีสิ่งที่เป็นอันตรายมันก็อันตราย น่ากลัว เนาะ โอ้ยนะ นี่เราก็ดูภูมิปัญญาของคนในแต่ละประเทศนะว่าประเทศไหนเขา มีกฎหมาย มีความรู้มีข้อกำหนดอย่างไรเกี่ยวกับอาวุธอย่างประเทศไทยเราไม่ให้มีการพกอาวุธนะประชาชนทั่วไป นะไม่ให้มีการพกอาวุธนะ ส่วน <coughs> เป็นไงส่วน อเมริกาเป็นไงประชาชนทั่วไปเป็นไงพกอาวุธได้แล้วผลเป็นไงโอ้โหนี่เป็นอย่างที่เป็นนี่แหละ น่าน่ากลัว มันน่ากลัว ขณะประเทศไทยมีบางท่านเจ้าหน้าที่เนาะที่รับผิดชอบให้พกอาวุธได้บางทียังเกิดปัญหาเลยใช่ไหม โอ้ น่ามันน่ากลัวอย่างนั้น จริงๆพ่อครูว่าโอ้ประเทศไทยเราถ้าพัฒนาดีๆพัฒนาศีลดีๆนะปฏิบัติศีลห้าดีๆแล้วก็ให้เจริญขึ้นเจริญขึ้น แล้วก็พากัน น่า พากันทำกสิกรรมไร้สารพิษ นะผลิต อาหารผลิต ยาสมุนไพรต่างๆนะแจกจ่ายเจือจานทั่วโลกเลยนะทั้งในประเทศทั้งทั่วโลก แบ่งปันนะแบ่งปันกันนะ โอ้ยไม่ต้องมีอาวุธเลยแบ่งปันกันนี่ไม่ต้องมีอาวุธเลย จริงๆ แบ่งปันกันไป ไม่ต้องมีอาวุธชีวิตไม่ต้องมีอาวุธเลย จะอยู่ได้ พ่อครูอยู่บอกโอ้อยากพาพิสูจน์จังเลยว่าเราไม่ต้องมีอาวุธเราก็อยู่ได้ อยู่เย็นเป็นสุขได้ไม่ต้องมีอาวุธเลยก็ได้ นะประเทศไทยถ้าเรามีศีลที่ดีพอ ศีลทั้งพึ่งตัวเอง ในสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตทั้งชำระกิเลสได้ทั้งเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่น ในสิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์ โอ้รับรองเลยเราจะอยู่ได้อย่างไม่ต้องมีอาวุธเลย อ่าเหมือนอย่างอโศกเหมือนอย่างพวทเรา อยู่ได้ไม่ต้องมีอาวุธเลยนะเพราะปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า พ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆเราไม่ต้องมีอาวุธเลยเราอยู่ได้ นะอยู่เย็นเป็นสุขด้วย ดูเหมือนเราจะปลอดภัยจากโจรขโมยนี่มากกว่า มากกว่าทั่วไปด้วยเนาะมากกว่าที่ที่มีอาวุธด้วย นะปลอดภัยทั้งในชีวิตและก็ทรัพย์สินมากกว่าด้วย นะ จะมีโจรขโมยบ้างอะไรบ้างนี่มันโอ้เออเรอเล็กๆน้อยๆนานๆทีหนึ่ง นะแต่ข่าวคราวเรื่องโจรเรื่องขโมยทั่วไปเป็นไงเพียบ เยอะไปหมดเลยทุกวัน ข่าวคราวโจรขโมยทุกวัน แต่ของเรานี่ไม่หรอกน้อยนะโจรขโมยน้อยนะแทบจะไม่มีนานๆจะมีทีเออเริ่มเป็นวิบากบ้างนิดๆหน่อยๆนะอะไรเนี่ยเล็กน้อยไม่รุนแรง นะ เกือบจะไม่มีเลยอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่ก็เป็น อานิสงส์ของศีล อานิสงส์ของการปฏิบัติศีลนะทำให้ชีวิตเรา นะไม่ต้องมีอาวุธแล้วก็ทำให้มีความปลอดภัย นะมีโจรมีขโมยน้อยอย่างนี้เป็นต้นไม่มีหรือว่ามีน้อย ต่างจากทั่วไปที่โอ้น่ากลัว นะมีเยอะจัง ไหนว่าเป็นประเทศพัฒนาทำไมถึง ได้มีปัญหาเยอะจัง ที่เขาพัฒนาอะไรของเขาเขาอาจจะพัฒนา พัฒนากิเลสเนาะอ๋อ เขาพัฒนากิเลสเนาะให้เจริญรุ่งเรือง นะ <laughs> ปัญหาความเดือดร้อนต่างๆก็เลยเจริญรุ่งเรืองไป ก็อย่างนั้นนะส่วนเราพัฒนาพุทธะพัฒนาศีลเนาะ พัฒนาศีลพุทธะให้เจริญรุ่งเรืองความผาสุกความปลอดภัยก็เลยเจริญรุ่งเรืองนะอ่านี่ก็ได้เรียนรู้เปรียบเทียบกันไปเป็นวิชาการนะที่พูดนี่ก็เป็นวิชาการเรียนรู้ไป ความรู้ของแต่ละประเทศแต่ละประเทศนี่โอ้ยกว่าจะเท่าเทียมกันนี่มันไม่ใช่ง่ายๆหรอกนะโดยเฉพาะกว่าจะมีความรู้ระดับพุทธะไม่ใช่ง่ายๆเลยไม่ง่ายเลยต้องใช้เวลาหลายล้านชาติทำความดีไปหลายล้านชาติกว่าจะมีญาณปัญญาเข้าใจพุทธะกว่าจะได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมและมีญาณปัญญาเข้าใจพุทธาในหลายล้านชาติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เปรียบเทียบเต่าตาบอดสองข้างร้อยปีโผล่หัวขึ้นมาในมหาสมุทรครั้งหนึ่งทุกร้อยปีโผล่มาครั้งหนึ่งจนหัวนั้นไปสวมเข้ากับบ่วงที่ลอยไปลอยมาในมหาสมุทรนะ นะเต่าตาบอดนี่ที่สวมหัวเข้าบ่วงนี่ยังเร็วกว่าเกิดเป็นคนแล้วได้เจอพุทธะ ยังเร็วกว่านั้นเลยไม่รู้นับไม่ถ้วนเลยนั่นน่ะ ยังเร็วกว่าการได้เกิดเป็นคนแล้วได้เจอพุทธะมันไม่ใช่ง่ายๆนะ